ไปไหน เอาไป ผู้ใหม่ชิวหากับ กายาหนังสือหน้า
สอง
สองสามสี่ตกลงหน้าอะไร หน้าสองหรือหน้าสามหรือหน้าสี่
หน้าสองร้อยสามสิบสี่
นี่นี่นี่ ไม่ธรรมดานะในเอกสารหน้า หกหนึ่ง สันนิษฐานชิวหากำลังเกิดก็ต้องเป็นกามขาเกิด มีแค่นี้ สังสยาต้นแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่กายาไม่เคยเกิดมีไหม
ไม่
ไม่มีที่มีมีเนี่ยมันคือกายาก็เคยเกิดเป็นองค์ธรรมของสังสยาท่อนที่สองก็เท่ากับว่าเป็นองค์ธรรมสองบท เนี่ยโยมรัศมีเข้าใจดีนะเนี่ย นะไม่ธรรมดาเนี่ยนะยังไม่ต้องถามนะ
เก่งมากเลย
โยมวันนี้ นี่ชมหรือว่า ชมหรือเชื่อเนี่ย นะโยมวันนี้ ชมเพื่อหรือเชื่อเพื่อ
มันจะเชื่อ
โยมวันนี้ไม่ธรรมดาตายยากนะอย่างโยมเนี่ย กามขาเกิดนะอ่านพร้อมกันยัตตายัตตาจิวหายตนังอุปาจติ
ตัสสะตัทธกายาย
ยตนังอุปาจิตาติจิวหายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด กายายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยาบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสกขบุคคลเบื้องต่ำสองอันมีชิวหาเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทกนะสมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิตสิบ
เจตสิกสามสิบสาม
กามจตลาสามเจ็ดกับกามภูมิสิบเอ็ดสาธุ ต่อ หนังสือหน้าเดิม เอกสารหกสอง สันนิษฐานกายาเคยเกิดก็ต้องเป็นกาม เนื่องจากเป็นสองโล ก็ต้องมากี่ขาสองขา ใช่ไหม สังสยะท่อนแรก ต้องการองค์ธรรมที่แต่ ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดก็ต้องกำลังตายก่อนเลย มีไหมมีกามขาตายดึงไป แล้วก็ตามด้วยชิวหาบกพร่องที่กามขาเกิดบกพร่องคนที่สามดึงไปจบ อมดไม่มี สังสยาตอนที่สองต้องการองค์ธรรมที่ ชิวหาก็ กำลังเกิดก็ต้องเป็นกามขาเกิดดึงไป ไปดูวิสัชนา องค์ธรรมบทเดียวมีสองชุดชุดแรกกามขาตัด จึงวิสัชนาว่า กามาวจรังจวันตานัง ชุดที่สองชิวหาบกพร่อง อาชิวหกานังกามาวจรังอุปปัจจันตานัง ส่วนองค์ธรรมสองบทได้กามขาเกิดกำลังเกิดในกามแต่ไม่ได้วิสัชนาว่า กามาวจรังอุปปัจจันตานังหรือสัจชิวหกานังกามาวจรังอุปปัจจันตานัง วิสัชนาว่าไง สัจชิวหะ อุปปัจจันตานัง ไปสังเกตไว้นะ อ่านพร้อมกันยะตาวาปนายะตะกายายตนังอุปาจิตตา ตัสสะตัตตะชิวหายตนังอุปาจติติ หรือว่ากายายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด ชิวหายตนะก็กำลังเกิด
แก่บุคคลนั้นใน
ภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนากามาวจราจวันตานัง อาชิวหกานังกามาวจรังอุปปัจจันตานังเตสังตัตตะ กายตนังอุปจิตตะ โนจเตสังตัตตะ
ชิวหา
ยตนังอุปัชติ สัจจิวหกานังอุปปัจจันตานังเตสังตัตตะ กายายตนังจะอุปัชชิตะ
ชิวหายตนัง
จะอุปัชติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังตายในกามภูมิและบุคคลที่ชิวหาเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดในกามภูมิในภูมินั้นกายายตนะเคยเกิดแต่ชิวหายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น บุคคลที่มีชิวหาเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิด ในภูมินั้นกายายตนะก็เคยเกิดชิวหายตนะก็กำลังเกิด องค์ธรรมของสนิทานบทได้แก่ ปุถุชนสี่
ผลบุคคลสี่
ซึ่งกำลังตายในกามภูมิที่เรียกว่า อังคณสมังคีของกามาวจระจุติจิตสิบเจตสิกสามสิบสามกามาจะรูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับกามภูมิสิบเอ็ด ทุกขติเหตุกาบุคคลหนึ่งสุคติเหตุกาบุคคลหนึ่งที่เป็นเจ้าพระเสยยะกะผู้จะตายในระหว่างชิวหายังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่า
อุปาทนสมัง
คีของอาเหตุกาปฏิสนธิจิตสองเจตสิกสิบกามชตลาสามกับกามภูมิเบื้องต่ำห้าเว้นนิรยภูมิและ
ปัจจนิก หนังสือหน้าสองหกศูนย์เอกสารหน้า หกสาม สันนิตาชิวหาไม่ใช่กำลังเกิด ก็ต้องเป็นกำลังตายคือสังจะ ชิวหาบกพร่องคนที่สาม ชิวหาเกิดไม่ได้ในรูปอาสันอารูป สังสยต้นแรก ต้องการองค์ธรรมที่แปด กายาเคยเกิดก็ต้องเป็นภูมิที่กายาเกิดได้ซึ่งคือกาม นะไม่สนว่าขาไหนใช่ไหม ถ้าเป็นกาม ถือว่า กายาเคยทั้งนั้นก็เลยได้ทั้งขาตายได้ทั้งขาเกิดขาตายอยู่ที่สังจักกามขาตายอยู่ที่สังจักดึงไป ส่วนกามขาเกิดอยู่ที่บกพร่องใช่ไหมดึงไป มีแค่นี้ สังสยาตนที่สองต้องการองค์ธรรมที่กายาก็ไม่เคยเกิดก็ต้องเป็นกมดของกายาทั้งหลาย ในสังจามีขาตายของกมดทั้งรูปทั้งอาสันทั้งอารูป ในกมด มีขาเกิดของกมด ทั้งรูปทั้งอาสันทั้งอารูปสรุปว่าสามภูมินี้ได้ภูมิละ สองขาดึงไป เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะ ถ้าเข้าใจนะอาตมาว่ามันเพลินมากเลยนะเวลาสอบเนี่ย คือตอบข้อหนึ่งแล้วก็ ดื่มน้ำแล้วก็หันซ้ายหันขวา ใช่ไหม แล้วก็หลับสักห้า นาทีสิบนาที ตื่นมาอีกทีก็เขียนข้อต่อไป มาตั้งอย่างนี้นะสบายสบายข้อละห้านาทีพอ เจ็ดข้อเจ็ดห้าสามสิบห้าครึ่งชั่วโมงห้านาทีจบ ไหวไหม
ไม่ได้
เขียนไม่ทันอ่า จริงอ่ะ มันน่าจะทันนะ แบบ ลื่นปื้นลื่นปื้นเลยนะโยมมาเลยนะมือลื่นใช่ไหม ปากกาไม่ลื่นนะแม้จะเป็นปากกาลูกลื่นก็ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะปืนเลยนะตอนนั้นน่ะ สะบัดแล้วสะบัดอีกนะ
สำหรับคุณดาวอะครึ่งชั่วโมง
ไม่ใช่เขียนไม่ทันก็บอกเลย
ครึ่งชั่วโมงเสร็จใช่ไหม ครึ่งชั่วโมงเสร็จ เออ เขียนสองมือว่ะ เขียนทีสองมือว่ะ ทีละสองข้อเลยซ้ายหนึ่งข้อขวาหนึ่งข้อ มันมีไหมโยมบางคนอัจฉริยะแบบนั้นมีไหม มีนะ มีแต่ว่าอาจจะ อาจจะไม่เร็วหรือว่าเร็วก็ได้นะ ถ้าคนทำประจำแต่เขียนทีละสองมือเลยเหรอ น่าจะยาก
ก็ยังใช้งานได้ด้วย
อะไรนะ
นั่งดูนั่งถามเขากัน
ความจริงอาตมาเนี่ยต้องเขียนได้สองมือนะเดิมทีถนัดซ้ายมานะ แล้วมาอยู่ป สี่ หรือป สองจำไม่ได้แล้ว ต้องต้องทำแบบฝึกหัดอยู่ในห้องเรียนนะ ครูก็เดินตรวจเนี่ย พอมาถึงอาตมาเอาไม้บรรทัดอะ ไม้บรรทัดไม้แบบเนี้ย ตีมือนะ เขียนซ้ายได้ไงต้องเขียนขวา ตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันเขียนซ้ายไม่ได้แล้วต้องเขียนขวา
เพราะว่าถ้าพระอาจารย์เขียนซ้ายมาเรื่อยๆพระอาจารย์จะเขียนขวาได้นะ
จริงเลย
จริงเพราะว่าคนถนัดซ้ายมันจะเขียนขวา
แต่ตอนนี้เขียนซ้ายไม่ได้แล้วนะ
แล้วก็ไม่
แต่เห็นอาตมาจับไม้ไหมจับซ้ายนะ
เขาบอกว่าคนถนัดซ้าย
เลิกจริงไหม
ไม่รู้
แต่ตอนนี้ไม่ถนัดแล้ว ต้องถามโยมรัศมีแล้วแหละใช่ไหมจริงไหมคนถนัดซ้ายฉลาด ไม่จริงหมายถึงโยม
เขียนมือซ้าย
อ้าวไปต่อเมื่อกี้ถึงไหนแล้วเนี่ย วิสัชนาใช่ไหม กามขาตายกำลังตายในกามวิสัชนาว่า กามาวจรังจวันตานัง ชิวหาบกพร่องวิสัชนาว่า อาจิวหากานังกามาวจรังโอปะ
ปัจจันตานัง
อืม ท่อนแรกจบต่อไปท่อนที่สอง ท่อนที่สองสังเกตให้ดีๆนะ ตอนเป็น กมด ขาเกิดเนี่ย ไปรวมกับบพหรือบกพร่อง แต่พอมาเป็นกมดสองขาเนี่ยไม่สนบพแล้วนะ เขาจะไปสนทำไมก็บพมัวแต่บกพร่องอยู่ แต่นี่เขากมดแต่สองขาไงคือบอกว่าไงนะ สองขาไม่ต้องเรียกเพราะเขามาเองได้ สองขาเขามาเองได้ เขาก็ ออกเป็นวิสัชนาส่วนตัวได้ไง แต่ถ้าสมมติว่าเป็นกมจขาตาย ก็วิสัชนาส่วนตัวเหมือนกัน ไปรวมกับบพไม่ได้เพราะบพก็เป็นขาเกิดไง นะ ไม่ธรรมดานะ แต่ถ้าถ้าถ้าคนถามคนถาม ตอนที่ บกพร่องแต่ไม่มีคำว่ากามาวจรัง กับตอนที่มีคำว่ากามาวจรังด้วยเนี่ยมันคนละแบบกันนะ ถ้ามีกามาวจรังในวิสัชนาที่บกพร่องเนี่ยนั่นแปลว่าบกพร่องอย่างเดียว ใช่ไหมกมดขาเกิดไม่เกี่ยว แต่ถ้าวิสัชนาที่เห็นเห็นอยู่ว่ามันบกพร่อง โดยไม่มีกามาวจรังนั่นคือไม่ใช่แค่บกพร่องนะกมดขาเกิดร่วมอยู่ด้วยนะ จะสังเกตแบบนี้ ดังนั้นองค์ธรรมสองบทซึ่งได้รูปอสันอรูปสองขาเนี่ยเรารวมอสันเข้าไปในรูปเป็น รูปาวจรานัง อรูปสองขาเราก็ไม่วิสัชนาว่าอรูปานังนะต้องล้อตามหลังรูปาวจรานังแบบเนียนๆ ใช่ไหมเป็นอรูปาวจรานัง เนี่ยสุดยอดนะพระพุทธเจ้า แห่งการใช้คำ ไม่ธรรมดานะมีคนเดียวในโลก ถ้าเป็นบุคคลอื่นเนี่ยสเปกสปะ เกะกะไปหมด ไม่เสมอต้นเสมอปลายตรงกลางนี่ไม่ต้องพูดถึง นะโยมมะลิ โยมมะลิบอกว่าใช่จบ ไปต่อ อ่านพร้อมกันยัตตะยัตตะชิวหายตนังโนปาชาต
ชิวหายตนังนุปัสสติ
ิ
ตัสสะตัทธากายายตนังนุปัสสิทาติ ชิวหายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด
กา กายายตนะก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา กามาวจราจวันตานัง อาชิวหากานังกามาวจรังอุปปัชชันตานังเตสังตัตตะ ชิวหายตนังนุปัชชติโนจะเตสังตัตตะกายายตนังนุปัชชิตะ รูปาวจรานังอรูปาวจรานังเตสังตัตตะ ชิวหายตนังจานุปัชชติ
กายายตนังจา
นุปัชชิตะเมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังตายในกามภูมิและบุคคลที่ชิวหาเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดในกามภูมิในภูมินั้นชิวหายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแต่กายายตนะเคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้นเมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในรูปภูมิอรูปภูมิในภูมินั้น
ชิวหายตนะก็ไม่ใช่กำ
ลังเกิดกายายตนะก็ไม่เคยเกิด องค์ธรรมของสนิกนบทได้แก่ปุถุชนสี่ของบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในกามภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมาธิของกามาวจระจุติจิตสิบเจตสิกสามสิบสามกัมมจรุติดับครั้งสุดท้ายกับกามภูมิสิบเอ็ดทุกติเหตุกะบุคคลหนึ่ง
สุคติเหตุกาบุค
คลหนึ่งที่เป็นข้าพระเสยยกะผู้จะตายในระหว่างชิวหายังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมาธิของอเหตุกะปฏิสนธิจิตสองเจตสิกสิบกามชตลาสองกับกามภูมิเบื้องต่ำห้าเว้นนิรยภูมิและสุคติเหตุกะบุคคลหนึ่ง
ติเหตุกาปุถุชนหนึ่ง
ของบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิกับรูปภูมิสิบหกอรูปภูมิสี่องค์ธรรมของสัจยบทได้แก่ องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุ ต่อไป ปฏิปุหนังสือหน้าเดิมเอกสารหกสี่ สันนิษฐานกายาไม่เคยเกิด ก็ต้องเป็น กบด หมดเลย รูปสองขาอาสันสองขาอารูปสองขารวมสุทธาวาสด้วยนะเพราะเป็นปัจจนิก ใช่ไหม ตั้งแต่ยาตนเรต้องการองค์ธรรมที่แต่ชิวหากำลังเกิดมีไหม ไม่มีถ้ามีจะต้องเป็นกามขาเกิดมีกามขาเกิดมาไหมไม่มีก็จบ เป็นองค์ธรรมสองบทไปนะอ่านพร้อมกัน จัสสาวะตนายัตตา โนปัจจิตาตัสสะสัตตาอายตนะโนปัจจติติหรือว่ากายายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดชิวหายตนะก็
ไม่ใช่
กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิษฐานบทและสังขยาบทได้แก่สุคติเหตุกาบุคคลหนึ่งติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิกับรูปภูมิสิบหกอรูปภูมิสี่ สาธุ ยังทัน